โอ้ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วเฮียอะไรมึงเน
ไอแนวสกาเอามาฟังซอี่
ย
ย ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย สุมหมู่กระเทยบ่ฮูจักนักร้องยิ่งยง
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมชานนท์นะวันนี้เราอยู่กันในเกม Poppy Playtime นะผมเป็นเกม Horror นะครับผมเป็นเกมผีที่ค่อนข้างฮิตกันเลยช่วงนี้นะครับสำหรับ Poppy Playtime Chapter ทรี Catnap นั่นเองนะวันนี้เราอยู่กันใน Chapter แรกนะฮะก็คือ A Tight Squeeze นะฮะหรือเจ้าที่เราต้องมาหนีก็คือไอ้บ้านี่นะไอ้ตัวนี่แหละน่าจะรู้จักกันดีครับในชื่อฮักกี้วักกี้นะฮะน่ากลัวเลยเดี๋ยวดูตามันดิมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะไหนดูซิมีอะไร Welcome นี่แขนโคตรยาวเลยเดี๋ยวป๊อปปี้ต้องการจะเล่นมีตุ๊กตาอะไรด้วยไม่รู้นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อมีให้ใส่กดใส่รหัสผ่านมั้งฮะเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าได้ต้องใช้เหมือนต้องใช้มืออะไรสักอย่างก็คือเฮ้ยแล้วโดดขึ้นไม่ได้เออกินสุขภาพเหมือนฮิลตี้อันนี้เหมือนเป็นเฮ้ยรถไฟเฮ้ย <laughs> แฮ่ๆรู้แล้วล่ะรหัสผ่านเดี๋ยวนี้มีของอะไรเก็บบ้างเฮ้ยตุ๊กตาเดี๋ยวทำไมตุ๊กตามีเลือดด้วยวะมันเลือดแปลกๆละคดีฆาตกรรมตุ๊กตาละไหนเขียวชมพูเหลืองแดงโอเคเปิดมาก็รู้รหัสผ่านเลยดูดิโคตรง่ายมันใบแบบชัดจัดอะมาเขียวชมพูเหลืองแดงนี่ไงจริงด้วยง่ายจัดเราต้องใส่เทปกันนะฮะใส่เทปเพื่อดูวิธีใช้ GrabPack นี่ฮะ GrabPack นะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่เอามาติดสะพายเราต้องสะพายคล้ายกระเป๋าเลยฮะกระเป๋านักเรียนนะครับผม จะอยู่ตรงกับเป้าหมายแขนสองข้างนะเราต้องกด เราจะมีปุ่มให้กดไปจับสิ่งของอะไรประมาณนี้นะสามารถลากสิ่งของมาได้ ถ้าเรากดค้างเลยสามารถแบบจับของ แต่ห้ามห้ามโอ้ย เชี่ย แค่หัวขาดเลยเหรอวะ อ๋ออันนี้คืออ๋อ มันจะมี puzzle ได้ทำได้ Thank you โอเค ก็เป็นคู่มือการสอนใช้ GrabPack เบื้องต้นนะฮะ มา เราได้ GrabPack มาแล้วไหนดูสิอุ้ย ของเล่นใหม่ ดูดิ มันเลยทีนี้ มา มาเดี๋ยวเรามานี่กัน ชึบ โอเค เอ้ยสี่อุ้ย โดดเลยด้วยเมื่อกี้ค้างเลย
<laughs> Yeah, boy.
ตกใจเชี่ย สวัสดีเพื่อน ดูหน้ามันดิ น่ากลัวจัดเลยท่านผู้ชม นี่คือโอ้ฮักกี้วักกี้นี่ไงโอ้มีตั้งแต่ปีมีปีตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่อะแสดงว่าเก่าแล้วเนี่ย ไพชาม อ้าว เขาไม่ได้ได้ยินเสียงกุญแจด้วยอยู่ไหน อ๋อเนี่ย ห้อยตรงเตงขอบใจนะเพื่อนนายเป็นคนดีมากเลย เราไปแล้วเราปิดประตูเราไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง เปิดออกมาก็นี่ นี่ตามที่ดูในทีวีมานะเนี่ยแล้วก็เอามาพัน โอเค แล้วก็หาพันอีกอันหนึ่ง ชุบได้แล้ว ทีนี้ไฟก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ติดไอ้เชี่ยตกใจ แม่งหายไปไหนแล้ววะ เชี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย มึงช่วยเอาแขนเก็บไปด้วยนะครับ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมึงโผล่มาดิโผล่มาดิจาน จานเฮ้ยเหี้ยตกใจ สัตว์ แก๊สระเบิด เช็ดแม่ อันนี้ที่ไหนเอ่ย มีเทปให้เล่นด้วย อ๋อ นี่เหมือนให้ใส่ อ๋อเนี่ย ใช่ปะ ก็มาใส่ อ๋อ หายครบสะอีกสามอันนะฮะ หรือว่าจะต้องลงมาหาด้านล่างนี่ นั่นไงเจอละอันหนึ่งท่านผู้ชม สีส้มบันได โอเค หุ้ยนี่ไงสีเหลือง สีเขียว เอ้ยสีเหลืองหรืออะไรไม่รู้ เอ้ยช่างมันเถอะ อยู่ไหนวะ อันสุดท้าย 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 เอานี่ไง เรียบร้อยครับ ครบแล้ว แล้วเราก็ต้องมาเปิดตรงนี้ เพราะมีลูกมืออยู่ เสียงมีตัวอะไรโผล่มาชิบหายเลยตอนเปิดประตูอะแบบเลื่อนเมื่อกี้ เชี่ยแม่ง เสียงแม่งอย่างน่ากลัว ใจเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแบบ เสียงเดินตรงบันไดแบบไอเนี่ย สองคนเดินด้วยกัน น่ากลัวจัดเลยเชี่ย แล้วเราก็ต้องรอ มือสีแดงนั้นมานะฮะ มาแล้ว เย้ ได้ถุงมือพร้อมแล้วโอ้ยเหี้ยหัวเด็ก ไปไกลๆมา ชืบแล้วก็ชืบ ง่ายๆเลยครับ เอเค ไป มุดไปครับ แล้วก็ลงมา เว้ย นี่คืออะไรเอ่ย พัซเซิลอีกแล้วเหรอ นี่คืออะไร อ๋อ โอเค แล้วเราก็มาพัน ตรงนี้ แล้วก็ นี่ไง โคตรง่าย โอ้โห แล้วพากูมาไหนวะเนี่ย เรียนไปแล้วกูเดินไม่ได้ด้วย ต้องเจออะไรไว้ละ โอ้โห แล้วทำไมอย่างมืดเลยอะ มืดมาก โอ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรอะ แล้วเสียงอย่างดังไอ้สัตว์ โอ้ย ไม่ทิ้งขยะเหรอวะ เสียงอย่างดัง แล้วนี่อะไรเอ่ย อ๋อ ต้องการพลังงานด้วย เนี่ยบันไดนี้ขึ้นได้ ขึ้นมา ขึ้นมาโอเค นี่ไง puzzle โอเคตรงนี้คือเหมือนต้องโอเคง่ายครับไม่มีอะไรยาก ก็นี้วะ แล้วไงต่อโอเคต้องดึงนี้มา โอเค แล้วเราก็ทำการนี่ปะ พัน มันไปไม่ถึงว่ะ ยังไงวะ ชืบ มาแล้วก็ ต้องเลื่อนมาก่อนปะหรือว่าไง นี่ไงได้แล้วแล้วก็ ลองพันดูครับพันสองอันนี้ เฮ้ยถึงว่ะ นี่ไง นี่ไงแล้วไฟไฟก็ลงไปด้านล่างนู่น แล้วก็มาติดตรงกลางโอเค ชิวครับบานเราไปกันต่อเลย โดดลงไปแม่งเลยเอ้ยได้ด้วย เชี่ยโคตรเฟี้ยว มารวดเร็วครับ นี่ไง power on แล้ว อุ้ยเหี้ย เสียงโคตรดัง เจ้าเจ้าเจ้าทั่วตลาด ฮะ อ้าวมือบั๊กอะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้มือแม่งบั๊กมันอยู่ไปตรงนั้นอย่างเดียวเลย มาอันนี้เหมือนเป็นเครื่อง เดี๋ยวเรามาอ่านดูดิ อ๋อเป็น make a friend สร้างเพื่อนนะก็น่าจะสร้างของเล่นนะ สำหรับเครื่องนี้ดูมีเจ้าลูกตา น่ากลัวมากเลย เจ้าเหลือง เจ้าแดง เจ้าฟ้า มา ขั้นแรกเรา นี่เป็นการใส่สีให้กับตุ๊กตาเรานะตอนแรก ตัวมันไม่มีสี แล้วดูเครื่องนี้ซิมันจะทำอะไร น่าจะประกอบนะ ประกอบติดกัน ตกลงคือผมจริงใช่ไหม นั่นไงท่านผู้ชม เป็นการประกอบจริงด้วยแล้วเนี้ยล่ะ อ๋อมีการสแกนทุกอย่าง มาแล้ว ได้ลูกตามาเรียบร้อย ก็ ไม่มีใครออกไปโดยไม่มีของเล่น สวยเพื่อนฮักกี้ ปาไปกันเลย อุ้ยเฮีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อุ้ยอุ้ยเฮีย
พวกเรา
มาแล้วอีเฮียคนน่ากลัว สัตว์ตกใจ เย็ดแม่ ไปแล้วอุ้ยเฮีย มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ยเฮียมาแล้วมาแล้วไปไหนอ่ะโอ้ติดติดอ้า มามึงมาใหม่มึงมาใหม่มา มามาไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยน่ากลัวจัด มึงมามึงมารอบนี้กูไม่กลัวมึงแน่ มามามา เฮ้ยเหี้ย มามา ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ากินข้าวไปแล้วไปแล้ววิ่งดิจานจานวิ่ง จาน จานวิ่งดิจานจานจานวิ่งจาน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เอาติดติดไอ้เหี้ย อุ้ยมาแล้วโคตรไกลอ่ะ ไปไปไป โอ้ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วเหี้ยอะไรมึงเน
แนวสกาวมาฟังซอี่
ย
ย ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยซุ้มหมูกระเทยบ่ฮูจักนักร้องยิ่งยง
ว้าย แม่งเร็วอ่ะ แล้วก็นี่ตรงมุดตรงนี้โอเคกูก็โง่ตั้งนานเหี้ย โอ้ โอ้ไปทางไหนอ่ะอุ้ยทางนี้โอเคเปิดแล้ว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 ไปเร็วไปเร็ว แล้วมันหนืดที่อะไรอ่ะหนืดที่อะไรอ่ะอ๋อ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไปดิ เอ้าเอ้าเหี้ย เอ้าไปไหนอ่ะไปไหนต่ออ่ะไอ้เหี้ย มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเหี้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するだろうと。
ตบให้ด้วยเหี้ย ตรงนี้แม่งโคตรเหนื่อยอะ ไป แล้วไปไงต่อไอ้เหี้ยอ๋อ นี่ไงไอ้โง่ อุ้ยเหี้ย ว้า ไอ้ควายเฮ้ย ทำไมไม่มีเลือดวะ ไอ้เหี้ย แม่งใช่ของเล่นจริงปะเนี่ย กูว่ามันต้องมีเงื่อนงำเหมือนเรื่องเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูว่าแม่งเป็นคนว่ะ แม่งเป็นคน แล้วแบบอะไรสักอย่างนี่แหละ อาจจะแบบกลายร่างโดนทำของเล่นน่ะ เชี่ยแม่งมีเลือด ครับ น่ากลัวจัดไอ้เชี่ยตายซะมึงอะ แล้วทำไมอันนี้มีศพของเล่นเต็มเลยวะเนี่ย ไม่ วิ่งอันตราย ไปรอบๆหยุด กลับไป หยุด อะไรวะกูไม่หยุดแล้วกูมาขนาดเนี้ยละ กูก็ต้องรู้เรื่องราวให้ได้เว้ย มันเกิดอะไรขึ้น มา เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่าง นั่นนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วเปิดไปเปิดอีก
You opened my case.
อ้าว จบแล้วเหรอโอ้โหไวจัง chapter แรก โอเคท่านผู้ชม ก็สำหรับ chapter แรก ของ Poppy Playtime เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม สนุกกันหรือเปล่า ถ้าอยากให้ผมซื้อ chapter สองมาเล่นก็ ช่วยกันดันไลค์คอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะผม สำหรับ Poppy Playtime นะ chapter สองก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะ ก็ผมมีตังค์ซื้อได้อยู่แหละ แต่ผมก็อยากรู้ว่าท่านผู้ชมอยากดูหรือเปล่านะ ถ้าไม่อยากดูผมจะได้ไม่ต้องซื้อนะ แต่ ถ้าชอบก็วันนี้สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชานนท์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย